สวัสดีค่ะเด็กๆ ครั้งที่แล้วนะคะ วิทยาศาสตร์ป.1 เนาะเราพูดถึงว่าพืชที่เราเรียนไปนะคะ เราพูดเกี่ยวกับพืชรอบตัวเราใช่ไหมคะสิ่งมีชีวิตรอบตัวเรา พืชรอบตัวเราน่ะมีชื่อว่าอะไรบ้าง แล้วมีประโยชน์ยังไงนะคะ เด็กๆสามารถตอบได้ตาม ความคิดตามสิ่งที่หนูเข้าใจนะคะ ไม่มีผิดไม่มีถูกทีนี้ในวันนี้นะคะ เราก็จะมาดูและทบทวนอีกนิดนึงนะคะว่าเด็กๆยังเข้าใจไหมว่าคำว่าพืชกับสัตว์นะคะที่เราเรียนไปสองคำนี้นะคะมีลักษณะต่างกันยังไง ถ้าพูดถึงพืชพืชก็คือกลุ่มของสิ่งมีชีวิตนะคะ พืชเป็นสิ่งมีชีวิตนะลูกสิ่งมีชีวิตที่เคลื่อนไหวไม่ได้นะคะ การเคลื่อนไหวของเขาก็จะใช้รากในการเคลื่อนที่นะคะชอนชัยไปตามใต้ดินนะคะ เพื่อหาแหล่งน้ำ ส่วนสัตว์นะคะจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่เคลื่อนไหวได้นะคะ สัตว์เนี่ยจะเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่หาอาหารได้เองนะคะ ส่วนพืชเนี่ยจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ต้องสร้างอาหารขึ้นเองนะคะ โดยอาศัยใบในการสร้างอาหารนะคะ ส่วนสิ่งมีชีวิตทั้งสองอย่างนี้นะคะ จะมีความเหมือนกันก็คือ1 2สิ่งนี้จะต้องมีการขยายพันธุ์นะคะ พืชเนี่ยจะขยายพันธุ์โดย การอาศัยเกสรนะคะในการผสมพันธุ์โดยอาจจะใช้แมลงใช้ลมเป็นตัวช่วยนะคะ ส่วนสัตว์เนี่ยจะผสมพันธุ์โดยอาศัยเพศนะคะ มีเพศผู้กับเพศเมีย ทีนี้ วันนี้เราจะมาสั้นๆ เรามาดูที่ใบงานนะคะ ใบงานที่ 24 นะคะ เป็นพืชรอบตัวเราคำสั่งคือเขาให้นักเรียนวงกลมรูปพืชนะคะ เด็กๆรู้ไหมว่าอะไรที่เป็นพืชบ้างนะคะ มาดูพร้อมกันนะคะ ถ้าเด็กๆเห็นว่าตัวไหนเป็นพืชให้เด็กๆนำดินสอไปวงกลมรอบได้เลยนะคะ เริ่มจากเรามาดูทีละข้อเนาะ ข้อแรกนะคะ รูปแรกเป็นรูปของต้นกล้วย เด็กๆเห็นแล้วลักษณะเด่นของ พืชก็คือมีอะไรบ้างลูก มีใบ มีลำต้น มีดอก มีผลหรือเมล็ดใช่ไหมคะ แล้วก็มีใบ แล้วก็มีราก อันดับแรกเราเห็นแล้วว่าต้นกล้วยมีใบ มีลำต้น มีผลนะคะ เด็กก็วงกลมล้อมได้เลยนะคะ รูปต่อมาเป็นรูปแม่ไก่นะคะ ก็ลูกไก่นะคะ อันเนี้ยลักษณะบ่งบอกเลยว่าเขามีปีก มีปากนะคะ มีลำตัว อันเนี้ยก็คือสัตว์นะคะ ตัวนี้คือสัตว์ ตัวนี้คือไม่ใช่ เด็กๆไม่ต้องวงกลมนะคะ ภาพที่3จะเป็นภาพของรถยนต์ รถยนต์ในที่นี้เป็นของใช้นะคะ เป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น ดังนั้นไม่ใช่ ต่อมาอันนี้คือกอไผ่หรือว่าต้นไผ่นะคะ ต้นไผ่มีลักษณะยังไงที่จะเป็นพืชได้ ลักษณะของพืชจะต้องมีอะไรบ้าง เด็กๆดูพร้อมกันลักษณะของพืชจะต้องมีใบ มีลำต้น มีผล หรือเมล็ด วิธีสังเกตใช่ไหมคะมีรากถ้าเราเห็นทีนี้อันนี้เราเห็นใบเราเห็นลำต้นชัดเลยตัวนี้ก็คือพืชเด็กๆก็วงกลมล้อมรอบได้เลยนะคะต่อมา รูปดอกไม้ดอกไม้มีลักษณะยังไงเราเจอใบไหมโอเคมีใบ มีส่วนของลำต้นมีส่วนของดอกนะคะ ดังนั้นตัวนี้เป็นพืชเห็นไหมเราได้3ภาพแล้วง่ายไหมคะทีนี้เรามาพิจารณาต่อรูปต่อไปเป็นรูปเป็ด เป็ดลอยอยู่บนน้ำเป็ดนี้เป็นสิ่งมีชีวิตนะคะเป็นสัตว์ไม่ใช่พืชนะคะต่อมาเป็นถังขยะกับไม้กวาดถังขยะกับไม้กวาดเป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะคะตัวนี้ไม่ใช่ต่อไปเป็นรูปบ้านบ้านหลังสีเขียวเห็นไหมคะ บ้านหลังสีเขียวตัวนี้ก็เป็น สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเป็นสิ่งไม่มีชีวิตทีนี้มาดูตัวนี้อ้าวคู่ขาตัวนี้มันมีสีเขียวๆด้วยมีลำต้นขึ้นมาด้วยตัวนี้คือเห็ดนะคะเห็ดเนี่ยไม่ใช่พืช นะคะเห็ดเกิดจากเชื้อรานะคะไม่ใช่กลุ่มของพืชนะคะเป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันต่อไปเด็กผู้หญิงใช่ไหมคะ เด็กผู้หญิงก็ไม่ใช่ตัวนี้คือต้น มะเขือเทศ มีผลมีใบมีเมล็ดชัดเลยมีลำต้นนะคะแล้วก็สุดท้ายของเล่น สรุปใบงานนี้ที่คุณครูให้ทำนะคะเพื่อทดสอบ ความเข้าใจของเรานะคะว่าเราเข้าใจไหมว่าพืชกับสัตว์กับสิ่งไม่มีชีวิตเนี่ยแตกต่างกันยังไงนะคะพืชก็จะประกอบไปด้วยสิ่งที่มีส่วนประกอบของใบลำต้นผลเมล็ดรากแล้วก็ดอกนะคะถ้าไม่มีส่วนประกอบที่พูดมาเราจะให้เป็นสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นอย่างเช่นเป็นสัตว์เป็นมนุษย์อย่างนี้นะคะ ดังนั้นเด็กๆต้องทำให้ถูกต้องนะคะโอเคค่ะแล้วเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าสวัสดีค่ะ